ลงทะเบียนเกษตรกร แค่เช็คข้อมูล ตรวจสอบความพร้อม และรอรับเงินเยียวยา 15,000 บาท ไม่ต้องปรับปรุงที่แอปฟาร์มบุ๊คแค่มีบัญชีธกส สมุดเล่มเขียวยังไม่จำเป็นต้องใช้ รายละเอียดของข่าวเป็นอย่างไร เราไปดูพร้อมกันเลยครับ หากท่านคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารดีๆ สิ่งดีๆ จากช่อง Mainy Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ อยู่กับผม Mainy Channel ครับ คลิปนี้ครับข่าวมาบอกอีกแล้วครับ ว่าการลงทะเบียนเกษตรกรนะครับ โดยการเช็คข้อมูล แค่ตรวจสอบ แล้วก็รอรับเงินเยียวยา 15,000 บาทนั้น จะเป็นอย่างไรนะครับ ข้อมูลล่าสุดนะครับ จากแฟนเพจ Digital DOAE นะครับ เป็นกรมส่งเสริมการเกษตรที่ดูแลเกี่ยวกับแอป Farmbook นะครับ โพสต์เมื่อวันที่ 2 พฤษภาคม 63 นะครับ โพสต์ถึงขั้นตอนการตรวจสอบรับเงินเยียวยา 15,000 บาท ว่าต้องตรวจสอบอย่างไร และมีวิธีการรับเงินเยียวยาอย่างไรบ้าง ไปดูกันเลยครับ ผมสรุปมาให้ฟังครับ การตรวจสอบนี้ใช้กับเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียน เกษตรกรกับกรมส่งเสริมการเกษตรเท่านั้นครับ หากท่านขึ้นทะเบียนเกษตรกรที่หน่วยงานอื่น ให้ติดต่อที่หน่วยงานที่ท่านขึ้นทะเบียนนะครับ ขั้นตอนที่ 1 ในการตรวจสอบรับเงินเยียวยานะครับ คือตรวจสอบทะเบียนเกษตรกรออนไลน์ก่อนนะครับ ที่เว็บไซต์ที่ขึ้นที่ปรากฏนะครับ www นะครับ .farmer.doae.go.th นะครับ เมื่อเข้าเว็บไซต์ได้แล้วนะครับ ก็แค่กรอกเลขประชาชน 13 หลักในช่องนี้นะครับ แล้วก็กดค้นหาเพื่อตรวจสอบผลการปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรปีล่าสุดครับ ผลการปรับปรุงปีล่าสุดก็จะขึ้นมานะครับท่านผู้ชม ให้ท่านตรวจสอบว่าปีล่าสุดของท่านที่ได้รับการปรับปรุงนั้นปีอะไรนะครับ หากผลการปรับปรุงปีล่าสุดขึ้นปี 2562 หรือ 2563 กรมส่งเสริมการเกษตรแจ้งว่าท่านไม่ต้องไปเกษตรอำเภอ หรือไม่ต้องปรับปรุงที่แอปฟาร์มบุ๊คนะครับ แต่หัวหน้าครัวเรือนนะครับ ต้องมีบัญชีธกสเท่านั้น เพื่อใช้ในการรับเงินเยียวยาครับ หากยังไม่มีก็ให้รีบเปิดบัญชีที่ธนาคารธกสนะครับ แต่หากมีบัญชีธกสแล้วก็รอรับเงินและฟังข่าวต่อไปครับ เพียงเท่านี้ครับสำหรับผู้ที่ปรับปรุงปี 62 หรือ 63 แล้ว ท่านผู้ชมครับ หากการตรวจสอบแล้วมีการปรับปรุงล่าสุด 2561 หรือน้อยกว่านี้นะครับ ท่านต้องรีบแจ้งปรับปรุงข้อมูล แจ้งปลูก แจ้งทำการเกษตรที่สำนักงานเกษตรอำเภอ หรือที่ผู้นำหมู่บ้าน หรือที่อาสาสมัครเกษตรประจำหมู่บ้านครับ ภายในวันที่ 15 พฤษภาคม 63 นี้เท่านั้นครับ และไม่สามารถแจ้งปลูกที่ผ่านแอปพลิเคชัน Farmbook ได้นะครับ เนื่องจากปิดปรับปรุงครับ หากท่านผู้ชมนะครับขึ้นสถานะว่าปรับปรุงล่าสุดปี 61 หรือน้อยกว่านี้นะครับ ท่านต้องรีบดำเนินการตามนี้เลยนะครับผม เว็บเพจนะครับยังแจ้งมาอีกว่านะครับสมุดทะเบียนเกษตรกรณตอนนี้ยังไม่จำเป็นต้องใช้นะครับในการรับเงินเยียวยาครั้งนี้ครับ แต่หากท่านไม่มีสมุดเล่มเขียวแต่ต้องการรหัสทะเบียนเกษตรกรสามารถติดต่อไปที่แฟนเพจ Digital DOAE ซึ่งก็เป็นของกรมส่งเสริมการเกษตรครับและก็เป็นแหล่งข้อมูลข่าวสารในครั้งนี้ด้วยนะครับขอขอบพระคุณมาณโอกาสนี้ด้วยครับสรุปข่าวก็คือหากท่านเข้าไปตรวจสอบที่เว็บไซต์ความเป็นเกษตรกรของท่านแล้วมีการปรับปรุงล่าสุดปี 62 หรือ 63 เรียบร้อยแล้วนะครับท่านไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับทั้งการไปที่อำเภอนะครับเกษตรอำเภอหรือการปรับปรุงที่แอปฟาร์มบุ๊คก็ไม่ต้องทำนะครับเพียงแต่นะครับเตรียมบัญชีธนาคารธกส.ไว้ของหัวหน้าครัวเรือนนะครับถ้าไม่มีก็ต้องไปเปิดที่ธกส.นะครับจากนั้นท่านก็รอฟังข่าวอย่างเดียวนะครับว่าจะโอนเงินวันไหนนะครับส่วนนะครับหากมีการปรับปรุงปี 61 หรือน้อยกว่านี้นะครับท่านต้องติดต่อที่เกษตรอำเภอเพื่อแจ้งปลูกหรือแจ้งทำการทะเบียนนะครับไม่สามารถแจ้งผ่านแอปพลิเคชันฟาร์มบุ๊คได้ครับหรือติดต่อที่ประจำหมู่บ้านนะครับอาสาสมัครเกษตรประจำหมู่บ้านได้ภายในวันที่ 15 พฤษภาคม 63 นี้เท่านั้นนะครับ แล้วก็สมุดเล่มสีเขียวยังไม่จำเป็นต้องใช้นะครับหากจะต้องใช้นะครับก็ขอรหัส inbox ไปได้ที่ DOAE นะครับหากท่านยังไม่มีสมุดนะครับ เป็นไงบ้างครับท่านผู้ชมสำหรับข่าวการลงทะเบียนเกษตรกรเช็คข้อมูลตรวจสอบรอรับเงินเยียวยา 15,000 บาทไม่ยากเลยใช่ไหมครับแล้วก็ไม่ยุ่งยากเหมือนคราวก่อนด้วยนะครับข่าวล่าสุด 2 พฤษภาคม 63 นะครับเดี๋ยวหากมีการโอนเงินหรือมีการอัปเดตข่าวใหม่ๆผมจะรีบลงคลิปมาบอกท่านผู้ชมเลยนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับกับผม Mainy Channel ครับลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้นะครับผมสวัสดีครับ